สวัสดีครับผมหมอเสรีนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องของการแท้งคำถามมาบอกว่าหนูสงสัยจะแท้ง คือเขามีเลือดออกในช่วงสามเดือนแรกเราเรียกว่าแท้งคุกคามหมอเขาก็ดูว่ามีเลือดออก แล้วก็วัดตัวเด็กได้ประมาณสองเดือนเขาบอกสองเดือน แล้วก็เด็กเนี่ยน่าจะเสียแล้วอะไรเงี้ยคนไข้รายนี้ก็ปรากฏว่าเขาก็ตอบมาบอกอายุสามสิบสี่ปี มีลูกแล้วสามคน ลูกคนสุดท้ายอายุขวบกว่าแล้วก็ตอนนี้ท้องอีก การที่เราจะบอกว่าเด็กมีปัญหาหรือไม่ก็ต้องเกินหกสัปดาห์ เพราะหกสัปดาห์นี่เป็นช่วงที่เราสามารถมองเห็นถุงการตั้งครรภ์เนี่ยเกินกว่า สองจุดห้า เซน ถุงน้ำมันจะใส ข้างในมันจะเป็น น้ำคร่ำใช่ไหมฮะ ปากมดลูกแข็ง แต่ว่าหมอก็จะขูดมดลูกเนี่ยจะทำยังไงดีอะไรเงี้ย คือถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยนะผมจะบอกให้ เรารอไปได้สัปดาห์ถึงสองสัปดาห์ไม่ต้องรีบขูดมดลูก เพราะว่าปากมดลูกที่แข็งเนี่ยขูดมดลูกเนี่ยมันมันมัน มันจะต้องไปถ่างมดลูก แล้วก็ดีไม่ดีจะถ่างไม่ได้ ดีไม่ดีจะขูดไม่ได้ด้วยซ้ำ เพราะปากมดลูกมันแข็งมาก ส่วนใหญ่เวลาที่เราจะขูดมดลูกเราต้องไปเหน็บยา ทำให้ปากมดลูกนุ่มลง ประมาณ สามถึงหก ชั่วโมงนะเราก็เหน็บยาไป แล้วก็อดอาหาร แล้วพอครบ สามถึงหก ชั่วโมงเราก็มาดูปากมดลูกนุ่มแล้ว เราก็ขูดมดลูกดมยาแล้วก็ขูดแล้วก็อาจจะถ่างปากมดลูกเล็กน้อยนะให้เท่ากับ นิ้วนิ้วชี้นิ้วกะนิ้วชี้เนี่ยนะ diameter หรือเส้นผ่าศูนย์กลางของนิ้วชี้นะเครื่องมือมันก็จะ ที่มันเป็นห่วงที่เป็นตัวตัวขูดมดลูกเราเรียก curette นะ มันถึงจะขูดเข้าไปขูดได้ การขูดมดลูกเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่พูดกันเล่นๆ ปัจจุบันเนี่ยจะต้องขูดภายใต้การดูอัลตราซาวด์ปากมดลูกเนี่ยต้องเปิดกว้างพอสมควรแบบที่ว่าคือประมาณ นิ้วชี้สอดได้ พอเรานั่นเราดูอัลตราซาวด์ก่อน ว่าชิ้นเนื้อเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เคสนี้เป็นเด็กที่เสียชีวิตแล้วจริงๆนะแบบที่เขาบอก เราก็รอได้ไม่ต้องไป ไม่ต้องไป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 แบบตามที่ ที่คุณหมอเขาบอกนะเรารอสองอาทิตย์ นะเรารอได้ถึง สี่อาทิตย์นะ